สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอดจะมาขอรีวิวนะคะซีรีส์ที่น่าติดตามที่กำลังที่จะใกล้ที่จะลงจอเร็วๆนี้นะคะของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะทุกคนเอาล่ะทุกคนเรามาเมาท์มอยกันนะคะสำหรับเรื่องนี้แอดภูมิใจนำเสนอมากๆเลยรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะอยากจะให้ติดตามกันใครคืออองชองเตนะคะสำหรับเรื่องนี้ที่จะเป็นเรื่องที่เราอยากจะมาเมาท์มอยกันนะคะอองชองเตคุณคือใครแล้วคุณรู้จักผมได้ยังไงคุณเห็นผมเขียนหนังสือเล่มนี้หรอคุณห้ามเอาเรื่องที่ผมเขียนหนังสือเล่มนี้ไปบอกใครนะไม่งั้นผมก็จะฟ้องด้วยว่าคุณก็เขียนเหมือนกัน เรียกผมว่าอองชองเตก็ได้ผมไม่บอกใครหรอกครับคุณทิวรับประกันได้เลยเราจะรู้เรื่องนี้กันแค่สองคนเท่านั้น ปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้ไหมช่วงแรกมันก็จะยากหน่อยนะแต่อีกไม่นานมันจะผ่านไปได้แน่นอนทิวเปิดหนังสือภาษาไทยหลังจากที่เขียนจบไป เขานั่งเหม่อมองไปยังชั้นหนังสือตรงหน้าอย่างไร้จุดหมาย ทำไมเขาถึงหลงรักตัวหนังสือเหล่านี้ขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกก็ไม่รู้อาจจะเป็นด้วยความรู้สึกของความไกลบ้านมั้ง ทิวเลื่อนสายตาไปยังหนังสือที่ตั้งเรียงรายอยู่เหล่านั้นพร้อมกับปล่อยความรู้สึกให้ลอยไปไกลแสนไกล ทิวนั้นเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่จำเป็นจะต้องกลับมาเรียนต่อที่ประเทศไทยเพื่อโอนหน่วยกิตสอบเข้ามหาวิทยาลัยทั้งเวลาเรียนก็เริ่มที่จะผิดแปลกไปทั้งภาษาที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงทำให้เด็กลูกครึ่งคนนี้ที่มีนัยน์ตาสีฟ้าไม่ค่อยจะมีเพื่อนนักเอาจริงๆก็มีเพื่อนแค่คนเดียวนั่นแหละทิวหรือว่าเทโออัศวะเอกอนันต์เป็นลูกชายคนเดียวของดอกเตอร์ธำรงอัศวะเอกอนันต์ผู้อำนวยการโรงเรียนที่เขายืนอยู่ตอนนี้นั่นแหละณขณะนี้ทิวได้รับคำสั่งสายฟ้าแลบเลยให้ย้ายถิ่นฐานมาจากฝรั่งเศสอย่างกระทันหันเพราะว่าพ่อของเขาต้องการให้เขาเข้าเรียนในระดับอุดมศึกษาภาคปกติของประเทศไทยทิวจึงจำเป็นจะต้องกลับมาเรียนหนังสือที่ไทยอย่างช้าที่สุดตั้งแต่ม ห้า เทอมสองเป็นต้นไปมิฉะนั้นหน่วยกิตที่เทียบโอนมาของเขาก็จะไม่เพียงพอทำให้เขาไม่สามารถที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยตามขั้นอายุปกติของเขาได้ ทิวอาศัยอยู่กับแม่ซึ่งแยกทางกับพ่อไปมากกว่าสิบปีแล้วที่ฝรั่งเศสชีวิตความเป็นอยู่ของเขาที่นู่นก็ไม่ได้ดีมากนักแต่ก็ถือว่าดีกว่าที่ควรจะเป็น เพราะพ่อของเขาส่งเสียค่าเล่าเรียนค่าเลี้ยงดูทั้งหมดจนกระทั่งเขาถูกเรียกตัวกลับมาในวันนี้ แน่นอนว่าเขาและแม่ไม่มีสิทธิ์โต้แย้งใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากรู้ดีว่าเงินทั้งหมดที่ถูกนำมาหล่อเลี้ยงชีวิตไว้เป็นของคนที่คุมบังเหียดของโรงเรียนที่เขากำลังยืนอยู่ณตรงนี้นั่นก็คือพ่อของเขานั่นเองผู้คนไม่ค่อยจะคุ้นเคยภาษาไม่ค่อยจะคุ้นเคยระบบการศึกษาก็ไม่คุ้นเคยและวัฒนธรรมก็ไม่คุ้นเคยทำให้ทิวหายใจไม่ทั่วท้องเลยตอนนี้อย่างน้อยก็เวลานี้แหละไม่รู้จะไปยังไงต่อ น้องครับ น้องนั่นแหละ รอพี่เดี๋ยวก่อนสิ เสียงร้องเรียกที่ดังขึ้นเป็นลำดับ พร้อมกับแรงสัมผัสเบาๆที่ข้อศอกขวาของเขาทำให้ทิวนั้นหยุดชะงักแล้วก็หันไปมองเจ้าของเสียง คนตรงหน้านั้นเป็นผู้ชายในชุดนักเรียนคนหนึ่งที่กำลังจะเหนื่อยหอบแบบน้อยๆเพราะว่าวิ่งกระหืดกระหอบตามมา หลังจากที่เขาไม่ได้หยุดตามคำเรียก ทิวยกมือขึ้นชี้มาที่ตัวเองช้าๆราวกับเป็นคำถามว่า น้องที่พูดหมายถึงผมเหรอ ใช่ น้องนั่นแหละ น้องทิวใช่ไหมครับ พี่ชื่อภูผานะ อีกฝ่ายหนึ่งพูดพร้อมกับเสียงที่ยังคงหอบอยู่ แต่ก็ยังส่งรอยยิ้มกว้างอย่างเป็นมิตร น้อง น้อง ทิวหยุดเดินชั่วครู่ ไม่ใช่เสียงเรียก แต่เป็นเพราะว่ามีวัตถุอะไรบางอย่างนั้นกลิ้งมาตรงเท้าของเขา พอก้มลองดูเขาก็เห็นว่าเป็นลูกบอลลูกนึงนอนแน่นิ่งอยู่ ทิวก้มลงแล้วก็หยิบลูกบอลนั้นขึ้นมา แต่เงยหน้าขึ้นเขาก็เจอกับใครคนหนึ่งยืนอยู่ คนคนนั้นยืนอยู่เบื้องหน้าของทิว ลูกบอลพี่เองครับ ชายตรงหน้าพูดแล้วก็ส่งยิ้มให้เป็นประกาย ทิวยื่นลูกบอลให้แต่ก็ไม่ได้ตอบกลับอะไร เพราะว่าไม่รู้จักคนตรงหน้า พี่ชื่อวายโยนะ เป็นนักฟุตบอลโรงเรียน นี่พี่กำลังซ้อมจะไปแข่งอยู่ ว่าแต่ทำไมพี่ไม่คุ้นหน้าน้องเลยอะ คนตรงหน้าพูดแล้วก็พลางที่จะขมวดคิ้วอย่างสงสัยนิดหน่อย เฮ้ย ไอ้สายฟ้า ซ้อมไปเป็นเพลงๆสิวะ จะเปลี่ยนทำไม เสียงของคนคนหนึ่งดังขึ้น ซึ่งก็มองไม่เห็นหน้า หลังจากชายคนนั้นทำท่าหันไปบอกอะไรสักอย่างที่ไม่ได้ผ่านเครื่องขยายเสียง เจ้าของชื่อสายฟ้าทำท่าโบกไม้โบกมือไปมาแบบไม่สนใจ ในขณะที่สายตาทอดมองไปที่เขาอย่างตั้งใจ อยากบอกคนดีว่าพี่ปีสองรักน้องปีหนึ่งจังเลย ชมงามสามเชยได้โปรดเฉลยว่าถ้าพี่จีบจะถีบพี่ไหม ระหว่างนั้นคนที่ชื่อสายฟ้าที่เขาได้ยินก็เหมือนกับร้องเพลงนี้ให้กับทิว เสียงหวานนุ่มดังลอดออกมาจากลำโพงในขณะที่เจ้าของเสียงนั้นยังคงทอดสายตาจ้องนิ่งมองมาที่เขาอย่างพยายามที่จะสื่อความหมาย เขามองภาพตรงหน้าชั่วครู่ก่อนจะละสายตาจากคนตรงหน้าและหัน เพื่อที่จะเดินต่อไปข้างหน้าไปที่ชั้นห้าโดยไม่สนใจห้องซ้อมดนตรีอีก เดี๋ยวน้องชื่ออะไรอ่ะ สายฟ้าพูดมาด้วยท่าทีสบายๆแต่ก็ดูเต็มไปด้วยความมั่นใจอย่างเป็นพื้นฐานนิสัยผิวขาวละเอียดแทบจะปราศจากรูขุมขน ดวงตากลม สวยสอดรับกับแผงขนตาที่โค้งอย่างมีเสน่ห์ริมฝีปากสีชมพูอ่อนระเรือง ที่คลี่ยิ้มก็เย้ายวนอย่างอารมณ์ดีอยู่เสมอ ชื่อทิวครับพี่ชื่ออะไรหรอครับ เขาตอบกลับไปตามมารยาทสายฟ้าดูเป็นผู้ชายหน้าตาดีที่รู้ตัวว่าตัวเองก็หน้าตาดีและพยายามจะใช้เสน่ห์เนี่ยอันทรงพลังของตนเองอยู่เสมอดูเพียงครู่เดียวก็พอจะเดาได้ว่าชายตรงหน้าคงจะมีความหลงไหลได้ปลื้มเพราะหน้าตาอันแสนจะสะอาดหมดจด สายฟ้าครับ เรียกสั้นๆว่าพี่ฟ้าก็ได้นะครับ ปกติแล้วคำว่าฟ้าจะเป็นเพื่อนสนิทพี่หรือว่าน้องๆคนสนิทเรียกครับ แต่ว่าสำหรับน้องทิวแล้ว พี่ถือว่าเราสนิทกันนะ ถ้าอย่างนั้นน้องทิวเรียกพี่ว่าพี่ฟ้านะ ไม่ต้องเรียกว่าสายฟ้า ครับ งั้นพี่ฟ้าขอจีบน้องทิวได้ไหมครับ อืม ทิวนี่ถึงกับอึ้งไปเลย ทิวเดินต่อไปเรื่อยๆ เขาเดินตามทางเดินที่แทบจะร้างผู้คน เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาคาบเรียนตอนบ่าย ขาของเขาก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ ขณะที่กวาดสายตาดูรอบๆบรรยากาศโรงเรียนตอนที่เด็กชั้นอื่นเข้าเรียนหมดก็ดูมีเสน่ห์ดี ทิวเดินผิวปากไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกำลังจะเลี้ยวขึ้นบันได สายตาของเขาก็ผ่านไปพบกับภาพภาพหนึ่งที่ทำให้เขาถึงกับเผลอลืมจะก้าวต่อไป ภาพที่ว่านั่นก็คือภาพของผู้ชายที่ชื่อว่าวาโยนั่นเอง พี่วาโยในตอนนี้อยู่ในชุดออกกำลังกาย แต่ชุดออกกำลังกายที่ว่าคือ ท่อนบนไม่ได้ใส่อะไร เพียงแค่ใส่แค่กางเกงบอลที่ไว้เพียงต่ำๆเท่านั้นอยู่ตัวเดียว ชายหนุ่มในเวลานี้กำลังหลบมุมหลังอาคาร ใช้สายยางลาดน้ำไปที่ตัวเอง เพื่อล้างคราบเหงื่อไคลก่อนที่จะเช็ดตัวเพื่อกลับไปสู่การใส่ชุดนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง ก๊อกก๊อกก๊อกเขาใช้ฝ่ามือเบาๆของเขานั้นเคาะไปที่ประตู ซึ่งเปิดกว้างอยู่ ห้องปลายสุดของอาคาร ฝั่งซ้ายไม่มีชื่อเลขห้อง ภายในห้องนั้นโล่งกว้างและไม่มีสิ่งใดอยู่เลย นอกไปจากผู้ชายคนหนึ่งที่ใบหน้าเรียบนิ่ง คนคนนี้กำลังใช้พู่กันวาดภาพอยู่บนผืนผ้าที่เขามองไม่เห็น สิ่งเดียวที่พอจะอธิบายเรื่องตรงหน้าได้ก็คือ หลังกระดานวาดรูปนั้น มีรอยปากกาสีเข้มเขียนไว้ตัวหนาชัดเจนว่า สมบัติของนาทีหึสมบัติของนาที ใช่แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเรื่องของพี่นาที ทิวกวาดสายตามองไปรอบห้องอย่างไม่เข้าใจ นี่น่าจะเป็นห้องที่เขาตามหา แต่ในห้องกลับว่างเปล่า และไม่น่าจะเป็นห้องเรียนได้ ชายคนเดียวในห้องยังคงวาดรูปต่อไปอย่างไม่สนใจเขาใดๆทั้งสิ้น ทิวยังคงมองหาหลักฐานว่าห้องเนี้ยใช่ห้องเรียนที่เขาตามหาหรือเปล่า หรือ หรือไม่ใช่ แล้วทำยังไงต่อล่ะ ถ้าไม่ใช่ แล้วห้องไหนล่ะ เป็นห้องเรียนที่ทิวกำลังตามหา คนสุดท้ายค่ะ ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับอองชองเต คนอีกคนหนึ่งก็คืออัก หลังจากที่ทิวได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งเป็นวันแรกหลังจากที่คุณครูแนะนำตัวว่าเนี่ย คือนักเรียนใหม่ที่จะเข้าเรียนกับทุกคน และทิวก็มองหาที่ว่างเพื่อที่จะไปนั่ง เมไอ กำลังจะบอกว่า คือกำลังจะพูดภาษาอังกฤษ กำลังจะเมอะ แต่ว่านึกขึ้นได้ว่า เปลี่ยนแล้วกัน พูดภาษาไทยแล้วกัน ทิวพูดภาษาไทยยังไม่คล่องเท่าไหร่นัก เพิ่งจะเริ่มเรียนภาษาไทย ขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ ทิวเผลอพูดภาษาอังกฤษไปเล็กน้อยเมื่อกี้ ซึ่งเขาชิน แต่เพียงชั่วครู่วินาทีเดียวเท่านั้นแหละ ก็รู้สึกตัวแล้วก็เปลี่ยนลิ้นเสียใหม่ เขาถามอีกคนนึงดูกระท่อนกระแท่นไปนิดๆหน่อยๆ ด้วยภาษาไทยที่เพิ่งศึกษามา ยังไม่ชัดเจน ยังไม่คล่องเท่าไหร่ เอาสิ ไม่มีใครนั่งหรอก เจ้าของโต๊ะตัวที่ติดกับโต๊ะว่าง พูดออกมาอย่างง่ายๆ ชายคนนั้นหันมามองเขาเพียงครู่เดียว ก่อนจะถอนสายตากลับไปยังกระดานดำ ราวกับว่าตรงนั้นมันมีอะไรน่าสนใจมากมายอยู่ ทิวยักไหล่แบบไม่คิดอะไร ก่อนจะหย่อนตัวลงนั่งที่เก้าอี้นั้น และเสียบกระเป๋านักเรียนไว้ใต้โต๊ะ ชื่อทิวนะ เขาหันไปพูดกับคนข้างๆ อย่างแนะนำตัว ดูเหมือนว่าเพื่อนใหม่คนแรกในโรงเรียนของเขาจะดูอัธยาศัยไม่ค่อยจะดีนัก แต่ก็นั่นแหละ ก็ยังดี ดีกว่าไม่มีเพื่อนคบเลย เป็นลูกครึ่งเหรอ เสียงทุ้มนั้นตอบกลับมา อืม ลูกครึ่งฝรั่งเศสอะ ทิวตอบกลับแล้วก็ยิ้มกว้าง เพื่อนข้างโต๊ะของเขาหันมามองครู่นึงก่อนจะหันกลับไป ตาสีสวยดี เพิ่งเคยเห็นคนตาสีฟ้าแบบตัวเป็นๆ ปกติอะเคยเห็นแต่ในทีวี อีกฝ่ายพูดแบบงึมงำ แล้วนายชื่ออะไรหรอ ทิวถามกลับ เพื่อเป็นการชวนคุย ชื่ออักน่ะ ออ่าง ไม้หันอากาศ คอควาย คอควาย กะลัน อัก เจ้าของชื่อพูดพร้อมอธิบายยาวเสร็จสรรพเลย ราวกับจะเดาได้โดยง่ายว่าเขาต้องสะกดชื่อที่อ่านยากโคตรๆเลยอ่ะ ให้อีกคนหนึ่งฟัง แล้วนี่มีเพื่อนที่นี่บ้างไหมอ่ะ ได้ข่าวว่าเพิ่งย้ายมานี่ อีกฝ่ายเอ่ยถามต่อ อืม เพิ่งย้ายมาเทอมนี้นี่แหละ แถมกว่าจะจัดการเรื่องสัญชาติอะไรเสร็จอ่ะ ก็กลับไทยไม่ทันเปิดเทอมด้วย ก็เลยมาเริ่มเรียนช้าแบบที่เห็นอ่ะ ทิวพูดอธิบาย อืม อักตอบไปกลับแบบง่ายๆ แต่เพื่อนมีแล้วนะ คนหนึ่ง ทิวพูด พร้อมคลี่ยิ้มอย่างเป็นคนอารมณ์ดีตลอดเวลา ใครเหรอ เผื่อรู้จัก อักถามต่อ ก็อักไง เพื่อนคนแรกของเรา เขาพูดพร้อมกับยิ้มตาหยี เอาล่ะทุกคน เราได้ฟังเรื่องราวของทั้ง สี่ คน ห้า คนสิ ต้องบอกว่า ห้า คนที่เกี่ยวข้องกับทิวนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นนาที ภูผา สายฟ้า วายโย และคนสุดท้ายคืออัก ทั้งห้าคนนี้มีความที่จะพยายามเข้ามาเกี่ยวข้องกับทิวกันทั้งนั้น แต่มีอยู่คนเดียวที่ทิวอ่ะเข้าหาก่อนนั่นก็คืออัก แต่ว่าสี่คนแรกอ่ะจะเป็นสี่คนที่เหมือนเป็นสี่คนที่เดินเข้ามาหาทิวก่อน ไม่ว่าจะเป็นทั้งนาที ภูผา สายฟ้า วายโย ซึ่งเป็นรุ่นพี่ แต่อักเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมห้องแล้วก็นั่งโต๊ะข้างๆกัน แล้วก็เป็นเพื่อนคนแรกแล้วก็คนเดียวของทิวเลยก็ว่าได้ แต่ทั้งห้าคนเนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทิวมากมาย แล้วใครกันนะ คืออองชองเต คนที่เป็นคนเขียนในหนังสือภาษาไทย ตอบกลับไปมาระหว่างทิวกับอองชองเตคนนี้ คนที่ทำให้ทิวรู้สึกว่าหลงใหลในตัวหนังสือตัวนี้เหลือเกิน ที่เขียนให้เขา ที่เขียนเป็นการต้อนรับเขากลับสู่เมืองไทย พยายามบอกให้เขาสู้ บอกว่าจะอยู่ข้างๆเขา ใครกันคือคนคนนี้ คนที่ทำให้ทิวหลงรักขนาดนี้และพยายามที่จะตามหาว่าใครนะ คือเจ้าของคนคนนี้ ใครนะ คือคนที่ชื่ออองชองเต เป็นนามปากกาของใครกัน จะรุ่นพี่สี่คนนี้ที่ทิวคิด เพราะว่าพยายามที่จะเข้าหาทิวเหลือเกิน หรือจะเป็นเพื่อนข้างตัวอย่างอัก ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะทุกคนแต่บอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนทุกคนเรื่องนี้อยากจะให้ติดตามนะคะ น้องๆก็คือน่ารักทุกคนเลยค่ะ บอกเลยว่าสนุกแน่นอนมาร่วมหาคำตอบไปกับน้องทิวด้วยกันนะคะว่าใครกันนะ คืออองชองเตของทิว ใครกันคือคนที่ทิวพยายามที่จะตามหา จะเป็นใครเพื่อนๆอยากจะให้เป็นใครก็ต้องมารอดูไปด้วยกันนะคะ มารอลุ้นไปด้วยกัน เชียร์ใคร เชียร์นาทีกดหนึ่ง เชียร์ภูผากดสอง เชียร์สายฟ้ากดสาม เชียร์วายโยกดสี่ และเชียร์อักกดห้านะคะ ใครที่นึกภาพไม่ออกปะติดปะต่อไม่ออกนะคะ ตอนนี้เขาปล่อย teaser ออกมาแล้วนะคะว่าอองชองเตเนี่ย เรื่องราวมันเป็นยังไง ใครกันที่เป็นคนที่น่าจะเป็นอองชองเตที่สุด แล้วใครคือทุกคนชอบใคร แน่นอนอยู่แล้วว่าทุกคนคืออาจจะเชียร์ไม่เหมือนกัน ก็ชอบใครก็เชียร์คนนั้นนะคะ ในซีรีส์มันอาจจะหักมุมก็ได้ใครจะรู้ แต่สำหรับแอดนะคะ แอดบอกเลยว่าอักยืนหนึ่ง อุ๊ย นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวไว้คอยมาเมาท์มอยกันเรื่อยๆนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้บอกเลยว่าน่าสนุกแน่นอน ต้องคอยติดตามค่ะ ใครที่มาฟังแอดสปอยรับรองว่าอยากจะไปดูแน่นอน ใครที่บางคนนะคืออาจจะแบบยังไม่เคยที่จะคิดจะอยากดู แต่พอได้ฟังแล้วอยากดูแบบเนี้ยก็มีเยอะนะ แต่บอกเลยว่าเรามาสนุกไปด้วยกันแน่ๆค่ะทุกคน ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ